ปิ๊งจากบริษัทกิจสมบูรณ์พัฒนานะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำชุดเครื่องมือสำหรับอ้อยปลูกใหม่ ที่จะช่วยทำให้อ้อยแทงหน่อขึ้นมาได้ง่าย แล้วก็ยังช่วยเพิ่มอัตราการเกิดของอ้อยได้มากกว่า 90% อีกค่ะ เครื่องมือชุดนี้นะคะก็คือผานเปิดหน้าดินหรือที่เราเรียกกันว่าคัท-อะเวย์นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวเครื่องนะคะ ก็ ตัวเครื่องก็จะมีชุดผานสองฝั่งนะคะสำหรับเปิดดินด้านข้างที่ไหลลงร่องออกขึ้นมา แล้วเราก็จะมีตัวชุดล้อนะคะสำหรับ ปรับระดับความลึกของตัวผานนะคะ ต่อมาก็จะเป็นชุดสปริงนะคะ ที่จะช่วยทำให้หน้าดินแตกร่วนซุย อ้อยของเราสามารถแทงหน่อขึ้นมาได้ง่าย และยังช่วยกำจัดวัชพืช ไม่ให้มาแย่งอาหารของเราอีกด้วยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 45,000 บาทนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่น ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อมาได้ที่บริษัทกิจสมบูรณ์พัฒนาเลยนะคะ แล้วก็ปิ๊งจะมีคลิปวิดีโอตัวอย่างการใช้งานไว้ให้ลูกค้าในท้ายคลิปนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ